เอาแล้วถ่ายแล้ว ถ่ายแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ทางเดินที่จะเข้าน้ำตกจ้อกกระดิ่น
จุกกระดิ่ง
เท่าที่อ่านมาเขาบอกว่าจากที่จอดรถไปถึงน้ำตกนี่แค่ประมาณ300 เมตรเดี๋ยวเรา ดูกันว่ามันเดินไกลแค่ไหน
สัก3 นาทีก็ได้มั้ง
ก็เดี๋ยวก็จะรู้แล้วแต่นี่ได้ยินเสียงน้ำตก เสียงน้ำไหล ทางเข้าทางรถที่เข้ามาค่อนข้างแคบ แล้วก็ลาดชันพอสมควรเนาะ
ครับแต่ว่ามันก็ลาดยางมาตลอดใช่ไหมเขาเรียกอะไรเขาเรียกคอนกรีต
มีฝุ่นบ้างเป็นบางช่วง ก็รถสวนกันบางช่วงก็ลำบากนิดหน่อยเพราะว่า
โอ้ยสบาย
ถนนไม่ค่อยมีหลายทาง
โอ้ยขับสบายขับง่ายกว่าในกรุงเทพเยอะ
แต่ <laughs> ถือว่าโอเค
<laughs>
ไม่ได้ลำบาก รถ ยี่ห้อพาเข้ามาได้
อีโคคาร์ก็มาได้ คือ วัดกันฟุตต่อฟุตนี่ขับในกรุงเทพยากกว่าเยอะ
ช่วงนี้ ที่นี่ยังมีน้ำอยู่อากาศเย็นแต่แดดแรงแต่ว่าถ้าแบบ อยู่ในที่ร่มก็อากาศเย็นสบาย
นี่ดอกไม้กวาด
นะคะ
นี่ เนี่ยที่เขาเอาไปทำไม้กวาดนี่
ต้นไหนต้นนี้
นี่ใช่นี่ เนี่ย ไม้กวาดไอ้ที่เรา
ไม่ก็ดอกหญ้านะที่เขาเรียกนะใช่ไหม
นั่นแหละไม้กวาดดอกหญ้าเนี่ยไอ้ต้นนี้แหละใช่ โอ้ ภูเขา นี่ไม้กวาดดอกหญ้าเพียบ นี่แหละที่เขาเอาไปทำ พ่อพี่แกทำเป็นนะไม้กวาดนั่นนะ
จริงเหรอ
แกเย็บเป็น พี่เคยไปตัดมาแล้วแกก็นั่งเย็บ แกก็ทำเป็นนะแกก็หัดทุกอย่างนะพ่อ
จะว่าไปว่าอุทยานแห่งชาติใน เขตเมืองกาญนี่ค่อนข้างที่จะ สะดวกสบาย ไม่ว่าจะเป็นการคมนาคม ที่พัก สิ่งอำนวยความสะดวกเนาะ
ไปแล้ว
โอ้ได้แล้วเนี่ย
โอ้ มันอยู่สันในนี่เลยอ่ะสันอะไรไม่รู้ สันเขาเนี่ย
น้ำใสเหนียวเลยพี่
ว้า
สนใจไหมมีทางเดินลงด้วยนะ
เดี๋ยวไปแย่ตรงนู้นดีกว่า
พี่ไปถ่ายไหมมันถ่ายรูปได้พี่ไปยืน
โอ้
เดี๋ยวเขาถ่ายอยู่ค่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาก่อนเลยครับเอาก่อนเลย อ๋อใช่ใช่ใช่
จะ5 โมง
ยืน
ฮะ
ยืนได้ไหม
ไม่ได้เขาบอกห้ามเหยียบ
งั้นนั่งลงไปค่ะ
ได้ได้
หนึ่งสองสาม
ร้อนนะ
อุ้ยเจอน้ำตกแล้ว
โอ้ โอ้ โหน้ำใสแหวงไว้มาก
เป็นน้ำตกที่ไหลมาจากช่องเขาเนาะ
โอ้ไม่ เออนี่ถ้าเกิดมาในช่วงที่แบบไอ
น้ำเยอะๆอาจจะแบบ
เออ
ดูอลังการกว่านี้
โอ้ไม่สุดยอดมีปลาด้วยอ่ะ
เป็นปลาพลวงเหรอพี่
หืม
ปลาพลวงหรือว่าปลาอะไร
ปลามันจะเป็นเหมือนปลาซิวอ่ะ
น้ำค่อนข้างแห้ง ถ้าน้ำเยอะๆนี่อาจจะขึ้นมาถึงตามเนินพวกนี้เลย
อืม อืม นี่ไงปลา ในน้ำ อ่า ปลาแบบปลาดูดตีนอ่ะ
ปลาซ็อกเกอร์
ไม่ใช่ มันเป็นปลาตัวเล็กๆนะมันชอบ ดูด ตกกระดานนี่ โอ้
โอ้เรามาถึงแล้วน้ำตกจ้อกกระดิ่ง งามแงะนะ
อืม